สวัสดีครับเซียนหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร่ะ
สวัสดีคับ
มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์เซียนหน่อยค่ำๆ
ครับ
พอดีเอ่อ วังเวียนน่ะก็บ่ว่างบ่มีโอกาสได้สัมภาษณ์เนาะ
ครับผม
คือว่าได้เบาะแสมาจังคักแน่แท้ได้จาก ลับทางในมาแล้วก็มาตรงกับเลขเจ้าของฟันขาดๆเลยบ่งวดนี้เอาคักๆโลดบ่
วันนี้ฟันฟันขาดเลย มีเลขอยู่สี่ชุด
มีเลขอยู่สี่ชุดเท่านั้น
สี่ชุด แต่ว่าชุดหนึ่งอาจจะไปตรงกันกับเลขลับวงในเด้อ สิซื้อได้บ่
ก็มันตรงนี่ล่ะถึงมั่นใจ
อ๋อนั่นล่ะ
เนาะ
แล้วสิซื้อได้บ่ก็บ่ฮู้คือกันเนาะมันตรงกันหลายโพด
อ๋อก็ลองเบิ่งเลขลับวงในมันมาหลายสายดิลับวงในก็มาหลายสายเอาให้ เออแต่ว่าอันนี้จักสิในไส
จัก
อืม จักสิในไสเอา โชว์ได้ล้นแล้วล่ะ อืม
โซ่เลยบ่
เออโชว์ตัวเลขสักวันค่อยเว้าเรื่องความฝัน
เอา
อืมฮะ โอ้โชว์ทั้งปีนะเออนี่ล่ะก็สิเห็น เอาคือว่ามีเขียนว่าเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนำหือจังได
ถ้าเบิ้ลก็เป็นได้แค่เจ็ดเจ็ดเท่านั้น
คันเบิ้ลเบิ้ลเป็นได้แค่เจ็ดเจ็ดเนาะ
แมน
โอ้ เลขชุดนี้เน้นไปไปที่เจ็ดห้าตัวเดียวบ่
ฟันขาดเลยเจ็ดห้าตัวเดียว
ฟันขาดเลย
ฟันขาดเลย
ปัดโท ให้ว่าเป็นตัวหนักซุมนั้นเป็นตัวรองวันเถอะ
ซุมนั้นคือตัวร่องตัวนักนักได้คือตัวเดียว
เลข โอ้เลขหลายๆตัวที่คัดกรองออกมาแล้วได้จังซี่
ได้จังสี่สี่ชุด
โอ้เลข
เน้นๆ
ที่จริงเลขเลขเล่าสิบตัวเนาะ
ครับผม
เลขเลขเชี่ยหน่อยนี่คือสิบตัวทั้งเบิด แล้ววันนี้ <coughs> มาคัดกรองเรียบร้อยหลังจากที่อ่าหมู่พวกทั้งในบอก
หมู่พวกทั้งใน
หมู่พวกทั้งในให้เบาะแสมาอย่างเรียบร้อยก็เลย
ให้เบาะแสมา
ก็เลยมาคัดกรองเป็นที่เด็ดชุดนี้วันเถอะ อ่าช่วยอีกเนี่ยช่วยอีกเนี่ยยังบ่เห็นอยู่
แล้วแล้วมันก็มาตรงกันค่ะ
เออ
ก็เลยมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยงวดนี้
มีคือว่ามีฝันประกอบพร้อม
ก็มีอยู่ฝันประกอบก็มี
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิสัมภาษณ์เรื่องฝันจักหน่อยเนาะแต่ว่าตอนนี้มาเว้าเรื่องตัวเลขเจ็ดเจ็ดนี่ ในส่วนเลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเบิ้ลเบิ้ลเจ็ดเจ็ดซึ่งเลขเจ็ดเจ็ดนี่ก็มีอยู่แล้วในในในสูตรของเซียนหน่อยเนาะ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว อ่าตัวที่มีอยู่แล้วคือมีเจ็ดห้ากับเจ็ดเจ็ด ที่ที่มีมีตัวใดเปลี่ยนแปลงเข้ามาใหม่อยู่ในหัน
แมน ก็มีถ้าว่าเป็น เจ็ดเจ็ดกับ
บ่ตัวเปลี่ยนแปลงเข้ามาใหม่นอกเหนือจากอ่าสูตรเฮา
อ๋อเปลี่ยนแปลงก็มีอยู่เด้อค่ะ สองหกค่ะ
มีสองหกเพิ่มเข้ามา
มีสองหกเพิ่มเข้ามา
แต่ว่าสามเจ็ดกับสองเจ็ดนี่มีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
มีอยู่ในสูตรอยู่แล้ว
อ๋อ เลขสองหกนี่มาจังไดเฮ้ยสิ สองเจ็ดมันดังสิรุดมาเป็นสองหกซะกะกับบ่แน่เนาะ
ก็เป็นได้
อ่าที่แน่ๆก็คือได้เบาะแสมาจากทางในละวันต่อไป อ่าก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งครับ เอฟ ซี ครับ อ่าแบ่งปันแนวทางกันไปสำหรับแรงๆเนาะครับก่อนสิกินข้าวแลงวันต่อไป อ่าพอดีเสี้ยนน้อยเพิ่นก็ แจ้งข่าวด่วนเลยวันต่อฟ้าวมาอย่างเร่งด่วนเลยวันต่อไปมาฮอดก็เลยไม่สัมภาษณ์ย่าน เอฟ ซี บ่ได้เงินได้ทองเออย่าน เอฟ ซี บ่ อ่าท่าน โอกาสดีๆวันต่อไปเอาก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานพุ่นดอก อ่า ตรงนี้ก็โอกาสถูกผิดบ่มีไผการันตีได้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องมักตัวใดก็จัดชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ อืมบัดนี้ในส่วนความฝันฝันว่าจังไดบัดนี้
โอ้ฝันดีได้เมื่อคืนนี่
เอาลองเว้าสู่ฟังมึงดูเป็นจังไดเป็นตา เอฟ ซี หลุมใส่น้ำจักบาทว่าจังได
โอ้ยฝันดีเมื่อคืนนี่ฝันว่า มีคนนี่เอาของมาให้เต็มอยู่
โอ้ฝันว่าได้ของ
ได้ของ
เสียงเลขชุดนี้บ่
เสียงเลขชุดนี้แหละสี่ชุดนี่แหละ
โอ้ โอ้เสียงเลขสี่ชุดฝันว่าได้ของมีคนเอาของมาให้ เป็นเป็นอีหยังพ่อที่ฮู้จักบ่ว่าของที่เพิ่นเอามาให้
ของน่ะโอ้ยมีแต่ปลาเต็มอยู่หิว
ปลา
ปลา
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วเลขเจ็ดบนสิมาอีหลี
น่าสิแม่น
เนาะ
เต็มอยู่
แต่ว่าไอ้เลขไอ้ของที่เพิ่นเอามาให้เฮาบ่ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ดังหยังดอกกันบ่
เฮาบ่ได้ตีแต่ว่าอาจสิตีได้ปลาเนี่ยมันตีเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ตีเป็นเจ็ด
ปลาเจ็ดได้มันปลาแปดปลาประเภทที่มีเจ็ด
ฮะโอ้ปลาเกล็ด
ปลา แมน
ปลามีเกล็ดนะครับ
นั่นล่ะ
อ่า
เกร็ด
อ่ามีเกล็ดนะครับปลามีเกล็ดกับทางภาคอีสานเพิ่นสิตีว่าปลาถ้ามีเกล็ดนี่นะครับอ่าเพิ่นสิตีเป็นเจ็ดเนาะกันปลาตีแปดนี่คือเป็นปลาหนังคล้ายๆกับปลาเอียน
อ่า ปลาหนังปลาดุกปลาหยังจังซั่น
เออ
อืม
ปลาหยังไงอ่ะบ่มีเกล็ดนี่เขาเจ้าตีเป็นแปด เนาะ
แม่น
อ่าฉะนั้นแล้วเพิ่นมั่นใจว่ามีเกล็ดแฮงเน้นย้ำเข้าไปว่าให้เพิ่นมั่นใจเข้าไปนักว่าเลขงวดนี้มีเกล็ดเพิ่นก็เลยมาฟันให้เลยสี่หาง สามเจ็ดสองเจ็ดนี่โอ้โธ่เจ็ดห้าเป็นหยังคือมั่นใจเจ็ดห้าคักแน่แถว
มั่นใจข้างเจ็ดหานี่ล่ะเพราะว่ามันไปตรงกับ เลขวงในก็มาแบบนี้ก็เลยมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่
โอ้แม่นทางกูแล้วเด้อบาทนี่สิว่าที่เนาะ
แม่นทางแล้ว
เอ้า
ถ้าถ้า
เออ
ฟันเม็ดเดียวเอ่อวิ่งนี่ผู้เพิ่นมักเอ่อสายเมื่อยจังซี่เนาะค่ะ
ค่ะ
โตใดคะ
เจ็ดค่ะ
เอ่อเจ็ด
โอ
วิ่งไปที่เจ็ดเลย
เดียวเลย้เนาะค่ะ ค่ะ
วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเลยลูกก็อยากบอกเลขกับป่านนั่นอ้อยอ้อยอยู่ลูกก็ได้เอามาบอกเลขซะลูกเอ้ยเอาคำว่าบอกเลขเพื่อนไหนมันเร็วจ้ะ
หาหนึ่งครับเพชรมือแล้วครับหาหนึ่งครับ
เออ อ่า มีลูกน้อยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อพอดีผู้ขาก็มีลูกน้อย อ่าลูกก็กำลังเว้ากำลังหัดเว้าหัดจาครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าบางคนถามมาว่าโอ้ยช่องนี้ ออกคลิปทีไรมีเสียงเด็กทุกคลิปเปลี่ยนเป็นอะไรหรือเปล่าวะสันว่าจะบ่เปลี่ยนหยังหรอกครับลูกผม อืม คือใครจังสินะเพิ่นถามว่าคือใครเด็กคือใครเด็กคือลูกชายผมครับตอนนี้ก็อายุอ่า
ขวบกว่า
ขวบกว่าๆครับแต่ว่าบอกเลขเลยดิบอกสิบห้า
ๆอืม
ค่ะบอกสิบห้า
อ่าเว้าบ่ได้แต่ว่าชี้มือนะชี้มือสิบห้า
สิบห้าก็มีทางเป็นไปได้เด้ถ้าหลุดจากเจ็ดปุ๊บอาจ
นะ
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัว
จะเป็นหนึ่งได้เด้
เอ้า
เดียวกันบ่
อค่ะเด้อ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
แต่แต่แต่จัง
นั่นละ
อืม
สี่เด้ออันนี้คือได้กับน้องมาสองงวดสามงวดแล้ว
สองวันแล้วดิ
เอ้า
คือคันน้องให้เอ่อหาหนึ่งเนาะเพิ่นสิเฮ็ดจังสี่หาหนึ่งเนี่ย
ครับ
ต้องขึ้นแต้มหนึ่ง
แน่
อ่า
ก็คือเป็นหาสอง
ห้าสอง
ค่ะเพราะว่าอันตัวแม่ครู่เองนี่ได้กับน้องนี่สองงวดแล้ว
เอ้า
ค่ะงวดนั้นงวดนั้นเก้าสอง
อ่า
คือว่าจังซั่นบ่เป็นตะเขียนเพิ่มบ่เขียนน้อยเฮา
ตรงๆเลยค่ะ
ว่าหาสองกับหกสองนี่แหละค่ะสองหกนี่ละ
เออเอออ่ะโอ้ย
บอกว่าคันผู้ใดอยากได้กับน้องเอ่อเอ่อลูกของบุญไอ้บุญพระโชคกันไหม
กะ
บุญพาโชคบุญ
ค่ะ
ของพระ
พารวย
ค่ะเพราะ
ด้วย
ครับ
ว่าแม่แม่ให้แม่ครู่เพิ่นจับให้แม่ครู่ตลอดแม่เออ
ให้ไม่คู่ถูกสองงวดสามงวดแล้ว
แม่นแม่นอยู่แม่กู้ได้โชคจากน้องสามงวดแล้วแต่ว่าผมก็บ่กล้าออกชื่อย่านเขาเจ้าย่านเขาเจ้าว่าเอาลูกมาจั่นจี้นะก็เลยบ่กล้าอยากเอานำออกชื่อปานใด
ค่ะ แม่ครู่ก็เลยลอยเอาผู้เดียว
อ่า อ่าแม่ครูก็เลยได้ผู้เดียวคันสิถ่ายลูกเจ้าของลงปฏิว่าขายโอ้ยเอาลูกมาขายมานั่นปฏิว่าบ่อันนี้บ่ผมก็เลยบ่เอาลงนะ
อืม
ที่จริงก็ฮู้ก็ทั้งรู้อยู่ดอกแต่ว่าว่าเพื่อนว่าเป็นสองหาว่าที่บ่แม่ครู
ค่ะสองหาค่ะ
สองห้า
เมียจีอยู่ใส่ให้เสี้ยนน้อยเขียนเพิ่มลงไปอีกในเปียง
เขียนได้อยู่
โอ้บ่ละบ่ละเว้าเรียนซื่อๆเอาเอาเลขเจ้าแล้วเนาะที่เอาเลขปืนมาเขียนหยัง
มันสิหลาย อันนี้สี่ชุดเน้น
สี่หางนี่มันเข้าไปแห้งแล้ว
ค่ะสี่สี่เนี่ย
ๆสี่หางเน้นๆ
บานี้ขอประกาศนะครับอย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเจ็ดกับหนึ่งเนี่ยเจ็ดมีโอกาสเป็นหนึ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยซื้อสองเจ็ดก็อย่าลืมซื้อสองหนึ่งซื้อเจ็ดห้าก็อย่าลืมซื้ออ่าหนึ่งห้าซื้อสามเจ็ดก็อย่าลืมซื้อสามหนึ่งด้วยนะนะอ่ะอันนี้การเว้าสู่กันฟังมันเคยเปลี่ยนจังสั้นเนาะเพราะว่าแม่ครู่เว้าวางสั้นเด้
มันคู่วางสั่นแล้ว
อ่าแม่ครู่วางสั้นก็ต้อง
แต่กันตัดไปเลยค่ะสามหนึ่งบ่ต้องเอา
สามหนึ่งบ่ต้องเอา
ค่ะตัด
ตัดออกเลย
การเห็นว่าก็เหลือหน่อยหางลงมาเลยเห็นบ่
ออกเลย ค่ะตัดออกเลยค่ะ
โอ้ยแต่ว่าตัวเบิ้ลนี่แล้วตัวเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนี่มีโอกาสจังไหนคือมั่นใจว่าอ่าถ้าเบิ้ลสิเบิ้ลเจ็ดเจ็ดมีมันมีโอกาสเบิ้ลอยู่บ่งวดนี้
ก็อาจจะเป็นไปได้เด้
วันเสาร์
เบิ่นมันเป็นวันเสาร์มันเป็นวันเสาร์บางเที่ย
เพราะว่า เลขออกวันเสาร์นี่เคยเบิ้ล
มีเบิ่น
โอ้เลขออกวันเสาร์เคยเบิ้ลว่าสั่น
จ้ะ ถ้าเบิ้ลนี่สิเป็นตัวอื่นไปบ่ได้นอกจากเจ็ดเจ็ดเท่านั้น
โอ้เจ็ดนี่มีโอกาสมาบนมาลางผู้นี้ล่างล่างสายว่ามาล่างสายจากสายในอย่างละว่า
ได้ได้เป็นได้
ได้ได้ข้อมูลมั่งสั่นคือกันบ่ผู้อยู่ทางในว่า
ค่ะสังเกตเมืองหนาโรเดอร์ค่ะเอฟซีมั่นใจจนแบบโอ้ยบุญละเมืองหนาบนโหลดมั่นใจคักได้อยู่นี่
ก็ คือกัน
เออเอออ้าวก็ถือว่าชัดเจน
เสี้ยนเพิ่นกระจัดหนักจัดเต็ม
อืมงวดนี้คันออกเสี้ยนน้อยมีล้านครับพ่อพี่น้องครับ ถ้าออกในชุดนี้เซียนน้อยมีล้านนะครับอ่าผู้สัมภาษณ์อยู่นี่นาสิมีอยู่ดอกหลักสอง
<laughs> หลักสอง
อ่า
สองพัน
หมายถึงสองพันนะครับบ่แม่นสองหมื่นสองแสน อ่า
หลักสอง
เอาก็ลองพินิจพิจารณาครับกติขอสรุปทีมท้ายไว้กันแล้วกันในส่วนของตัวเลขเซียนน้อยรามอินทรางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกห้าครับ โค้งสุดท้ายเซียนน้อยหลังจากที่ให้มาเลขทั้งเบิดมีอยู่สิบหาง เนาะบัดนี้ล่าสุดนี่เซียนน้อยก็ ฟ้าวมาเดินทางมาอย่างเร่งด่วนมาให้สัมภาษณ์ย่าน เอฟ ซี บ่ได้มีโอกาสได้โชคได้ชัยย่าน เอฟ ซี พลาด ฟ้าวมาบอกตัวเลขอย่างเร่งด่วน ซึ่งตัวเลขที่เซียนน้อยอ่าไป เอาง่ายๆว่าเอาน้ำมูน้ำพวกไปสืบน้ำมูน้ำพวกว่าเป็นตัวเลขมูเด้อหมายถึงว่าตัวเลขเซียนน้อยเองนี่ละแต่ว่าเพิ่นมีมูทั้งสายในวันต่อไป เพิ่นอยู่แถวกรุงเทพอยู่แถวนั้นมูภายในเพิ่นก็สิโทรมาเข้าใจว่ามูโทรมาบอกแล้ว
ฟันตัวเลข
โทรสอบถามมูโทรมาบอกสิบอก
หมู่โทรมาบอกหมู่มาโทรมาสอบถามมาล่ะ
โอ้
ก็เลยตรงกันเป๊ะเลยค่ะ
โอ้พอดีมันตรงกันก็เลยเน้นย้ำฟันไม่ไปเลยวันเถอะ
ฟันเลยงวดนี้
เอาชอบไปจัดขัดกับพานครับพ่อพี่น้องครับตัวเลขทั้งเบิดก็มีอยู่สามเจ็ดสองเจ็ดสองหกเจ็ดห้าเน้นเม็ดเดียวไปที่เจ็ดห้าครับพ่อพี่น้องใครตัวมาบอกว่าลางพร้อม มักบนถึงลางเจ็ดห้า
ล่างค่ะล่าง
เจ็ดห้าเน้นไปที่ล่างนะครับ อ่าส่วนในส่วนเลขเจ็ดนะพ่อพี่น้องเด้ออย่าลืมเลขเจ็ดเนี่ยเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเป็นยังคือย่ำดูย่านพ่อพี่น้องพลาดคาเทียมันหนึ่งติดมากนี่ก็โอ้โห เนาะ ฉะนั้นแล้วก็เอาคลิปนี้ก็ที่ขอจบการนำเสนอแล้วก็ขอบคุณเซียนน้อยหลายๆสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค
อ่า
สวัสดี
่ะ
ผมอ่ะ
ค่ะ
ครับผมชอบไปจัดคัดกับพานครับพ่อพี่น้องครับ อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆมืออื่นก็ให้ได้โชคได้ชัยสุขทุกคนโชคดีมีชัยอ่ารับโชครับลาภไปพร้อมๆกันมืออื่นก็ได้